ก็ดีบ้า
มาแล้ว
ไม่อยากอยู่ใกล้มึงเลยครูแม่งกวนตีน
มาแล้วมาแล้ว
คนตีนเออ
ตัวลงไพ่สูงไอสัตว์
เออเอาอะ
2 1 กโลชู
เออ รอบนี้สวยสวยเลขสวยไอ้สัตว์เอ้
ผมดูพี่กิฟจะลงต่ำ
ย
ตาม
กิฟจะลงต่ำเชื่ออย่างนั้นนี่ไงเห็นป่ะ
ต่ำสิมันบังคับให้ลงเนี้ยมันบักเลื่อนอื่นไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วไม่เหมือนไอ้ครูแม่งลงมาแบบ 2-3 ใบที่อะไรตอนนั้น
เออเออเอาวะเอาวะเอาวะใจมาใจมาเออ
โอ้
ห่วย
ยนี่ไงบอกแล้ว
เอาไปก่อนแล้วกันนะ
บอกแล้ว
เออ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 
เล่นตรงนู้นเลยไปเล่นตรงนู้นเลย
อืม
อะไรวะ เฮ้ยเอาก่อนพอดีขอบคุณครับเออ
ศิลปะด้วยนะทุกคน
ที่เหลือฝากด้วยนี่คืออะไร
ผม
ไป
เอา ห่วย
โอ้โห
เออ
เฮ้ย
ไอสัตว์เอ้ยหมดแล้วหมดไพ่แล้วโทษโทษโทษ
เฮ้ยไม่ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันการรุ่นโหดมันจะได้หายไปไง
นี่แน่เออใช่ใช่ที่เหลือแต่กากากแน่ๆเลย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ไอเนี้ยไม่ชอบลงขมตอนแรก
อะไรอยู่เกมบริลูกตัวจากน้อยอะไร
พี่กิฟตาพี่อะ
ขอผ่านก่อนแล้วกันนะ
ไอโตมึงอย่าคอมโบสัตว์
คอมโบที่อะไรสี่เนี่ยคอมโบอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยขอบใจมากขอบใจมากโอ้โหแม่ง สุดยอดเลยไม่มีลงเลย
โอ้โห
พูดทำไม
หกยังไม่มีลง <laughs> ชิบหาย โอ้ตายมอนี่ได้วางแผนอะไรบ้างไหมเนี่ย8ไป ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยค่อยๆคุย
ค่อยๆเล่น
เออ ลง
ค่อยๆคุยค่อยๆคุยโอ้โหแล้ว
เออให้ไปให้ไปพยายามเข้าทุกคนพยายามเข้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าไงว่าไง
ยังไม่ไว้ใจ ขอผ่านก่อนแล้วกันนะ
เสร็จแล้วพี่กิฟต์อย่างนี้จังหวะ
เอ อ
ไปมา
ไส้แตก โอ้โห
โอ
เฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ยใจมา
เฮ้ยโอ้
เขาได้เป็นราชาแล้วนะ
ดีที่ยังไม่ได้ลง
กิฟต์ผ่านใจมา
ไอโตะเราก่อนนะเดี๋ยวฉันจะเป็นราชินีคนต่อไป
เอาไปไปไป
มามามา
ไปไปไป
ไป
คุณโอ้โหคุณเอาความกำลังจะพูดเลยคุณเอาความมั่นใจผิดๆมาจากไหนไอ้สัส
เออ
กูไม่ได้เปิดพูดแล้วแม่ง
เฮ้ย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 
เฮ้ยพี่กิฟ
เก็บบุรี
อะไรหรอ
ตาพี่อะ
เอาสิ
เอาอันนี้ก่อนก็ได้
เกิดอะไรขึ้นเรื่องโซล่า
ขอผ่านขอผ่านขอผ่านไม่ไหวไม่ไหว
อ่ะ
เออ
เอาไป
อ่ะเอามั่ง
เฮ้ย
ช่วยนะเนี่ย
โอ้โห จบเลยจบเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยนะ ขอผ่านขอผ่านไม่ไหว ไอ
ฉันต่อไป
รวย
ขั้นต่อไปคือล้างบัลลังก์ของไอโตะสินะ
เออ
เหมือนที่ทำกับกร
ล้างมันล้างเฉย
เออ
ไอโตะเตรียมตัวเตรียมตูดไว้ให้ดี
รู้ไหมผมเลยอะไร
เดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวอะไร
โอ้เป็นสลับ
สามคู่
ต่อเลยสามคู่อ่ะอินดี้
คือถ้าเกิดพี่กิ๊ฟไม่ชนะเมื่อกี้
เออ
ผมคงชนะคุณครูแล้วอ่ะแม่งเอ้ย
อืม
อุ้ยขอบคุณไอโตะขอบคุณมาก
สามใบใช่ไหมเนี่ยไอ้เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ออก
เรามาว่ะเรามา
มันใช่แล้วล่ะมันใช่แล้วล่ะ
กันใจที่เราร้อนอีกแล้ว
เฮ้ยตาเราเหรอ
เออ
เฮ้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละเออไอ้เหี้ยไม่มีลง
แต่แล้ววนมาแต่อย่างดีไม่มีลง
อ้าวไม่มีคู่เลยแน่ๆเลยอีหมอนี่
เออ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 
อ่ะไปค่อยๆ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
เออลงไปลงไปลงไปเออ
ไป
โอ้โหใจไม่มาแล้วเนี่ย
ไอโตะ
ต่ำต่ำต่ำขอต่ำต่ำ
ต่ำๆใช่ปะได้
คนไม่มี
ต่ำ
แม่ใจดีแม่ใจดี
โคตรต่ำเลยแม่งบ้าแม่
เอามันต่ำสุดของพี่แล้วนะ
อืม อืม
เฮ้ยเล่นแบบนี้
triple card ตัดหน้ามันดิเร็วเร็วเร็ว
ไม่มี
ไอ้เหี้ยกาก
ไอโตะ
ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ย
ลาก่อนนะไอโตะ ไอโตะจ้ะ ลาก่อนนะ
bye bye
โอ้โหนี่ไง
ไอโตะ ลาก่อนนะ
คนจริงมา
โอ้
ไอโตะ
โอ้โห้
โอ ย
ไอโตะ ลาก่อน
คนจริงมา คนจริงมา
คุณครูเหลือศึกผมกับคุณอะ
ไม่เป็นไรเอาไป
ไหว
แผนการทางราชการอะเตรียมพร้อมไปหมดแล้ว
เฮ้ย
ไอโตะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
บอกแล้วข้าจะล้างบัลลังก์
เอาไปเอาไปเออเออ เออไอสัตว์ไม่มี
จบจบ อ่ะต่ำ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 
เฮ้ยไพ่หมดแล้วอะไม่มีอะ
ไม่หมดทับสี่เนื้อมึงลงไม่ได้นะไอ้เหี้ย
ซับซีโร่มาเนี่ย
อ่ะต่ำ
ยอมยอมยอม มันต้องมี double แน่นอนก่อน
อ่ะต่ำต่ำ
เออ
เฮ้ยใจไม่มาแล้วเนี่ย
อ่ะต่ำต่ำ
ไม่มาไม่มาไม่มาชั่วโมงนี้
อ่ะ ต่ำต่ำ
หมดแน่เลยแต่
อ้าวจบ
หมด
จบเลยชีวิตจบเลย
หมดแล้วจบแล้ว
อ่ะต่ำต่ำ
คู่แน่ๆเลยเอา
เออหมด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 ไอ้สัตว์ลงมาลงมาจบจบละอย่าจบ
ได้เป็นควีนแล้วนะ
นั่นไง ไอสัตว์เอ้ย
จบจบจบ
โอ้โหตังค์ไม่พอเล่นแป๊บหนึ่ง ยังจน
ทำไม่ ถ้าตังค์ไม่พอเล่นมันจะทำไงอ่ะ
ก็ต้องเชิญเพื่อนน่ะ วัน
แล้วแค่เราปัญหาเพิ่มจากไหนนอกจากเติม
มา
ไม่มันคับให้กู
รอมันจะได้หมุนวันละรอบมั้ง
แม่ง อ๋อหมุนมาแล้วรอบอ่ะ
เออ
นี่นั่นนะวงอะ
อื้อหือ ผ่านไหม อือหือ ไป
ไอ้เหี้ย
อืม
เอมาตอนเริ่มนี่คือแบบไอ้ครูสองมาเนี่ย
ผ่าน ไม่มี สองอะไรวะมึงมาเราไม่ได้กู
ไม่ไอ้ครูเบอร์สองไงมึงเลยเล่นเล่นสองแต่เริ่มอะไรเงี้ยแบบ ใจมาอ้าวนี่ไง ของจริง
ของจริงที่อะไรก็มาแค่นี้
จริงขนองนา
คู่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 
เฮ้ยเสียดายว่ะแม่งมีแค่นี้
โอ้โห
โอ้ไม่เอาเดี๋ยวไม่ลงไม่ลง
กูยอมมึงไหม
ไม่ยอมไงแต่
ยอม
ยอมยอมไปแต่
กูเก็บ กูเก็บเป็นไพ่ตายไว้ดีกว่า
เดี๋ยวเจ็บใจใจเย็นก่อนใช่ไหมวางถุงกาวก่อนดีเปล่าวะ
เออวางแก๊สไปเลย
ก่อนมันมี triple แน่ๆเลย
วางกาวอะไรบวกแล้ว
ไม่เอา ไม่สู้ยังไม่สู้ตอนนี้ยังไม่ใช่ตอนนี้
ไม่บวกไม่บวกไม่บวกไม่ไหวไม่ไหว
มากงมากาว
ถังแก๊สปะเนี่ยมึงวางถังแก๊สปะเนี่ยไอ้สัส
บวกเออให้มันรู้ว่าใครใจมา
เออเนี่ยแหละกูรอวันนี้มานาน
เออดีดีดี อันเนี้ยดี เอา
อ้าวไม่พี่กิ๊ฟแม่งผ่าน
กดผิดอ่ะ ไอ้หนูบอย
นูบใครวะ พี่กิ๊ฟแม่งผ่านสามมาว่าไงเนี่ยใจมาวะ
มันกดผิดอ่ะ
โอ้ยอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
ยื่นนิ้วไปเว้ยแล้วเอามือกำลังกาวแว่นอยู่
จบแล้วชีวิต
จะไปกดลงไพ่แต่เป็นขอผ่านได้ไงเนี่ย
กำกำ
นี่เนี่ยผ่านอีกรอบเนี่ยจบเลย เออหือ
อือหือผ่าน
ผ่าน
อืออือหือ
คู่คู่
คู่เฉยไอ้เหี้ยนี่แม่งอยากได้ เฮ้ย นี่ไงนี่ไง
โอ้ให้คู่
เอ้ย
เขาได้เป็นราชา
เอ้ยใจ
เอ้ย ราชาเฉย
กูบอกให้คู่ไงเฮียโอ้ยพอ
เย้
คู่เฉย
อะไรก่อน
อย่าคู่
คู่เฉย
อย่า
คู่รัวๆเนี่ย
อย่า
อืม
เฮ้ย
ผ่านผ่านผ่าน
ขอบคุณครับ
ว้าวได้เป็น
ไม่
เฮ้ย
โอ้โห
น่าเลยแม่งเอ้ย
ทำไมชิงกับไอ้ครูสองคนตลอดเลยวะ
มีเพียงเราสองเกมพวกนี้
มาคุณครู
เล่าเลย
มา
ทำไมเกี๊ยวทำไมรู้สึกเกี๊ยวมันเหมาะกับมงกุฎไงไม่รู้
เย้ สัญญาณแบบนี้
สัญญาณแบบ
เอาว่ะสัญญาณแบบนี้เอาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย triple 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 อ้าวไม่มีเหรอ
อย่าบอก triple ตอนท้าย อุ้ยมีใช่
โอ้โห
จบเลยจบเลยจบเลย จบเลย
เป็นสลา
สัญญาณแบบนี้นะ
เป็นสลาฟด้วยนะ
คุณทอนเลือกไพ่
แม่งเอ้ยเมื่อกี้ไม่น่าพลาดเลย
ใบใช่ไหมหนึ่งใบใช่ไหม
ไป โอ้โหครู
ไปแน่เลย
อ่ะไป
ให้มา
นั่นไงมันเอาเอฉันไปแล้ว
ไปบะเอ้ยขอบคุณพี่กิฟต์ขอบคุณมาก
เร็วที่สุด
สิ่งที่มึงให้มาจะไม่เสียเปล่าเพื่อน
นี่ไง
โอ้ยสัตว์ พอถอนคำ
ห่วย
ไอ้บ้า
พูด
ไม่เสียเปล่า
โคตรเสียเปล่าเลย ไม่เสียเปล่าโคตรเสียเปล่าเลยเย้ย จะลงก็เสียดายว่ะ
สู้แล้วเพื่อนสู้เออให้มันรู้ซะบ้างใครเป็นใครมาส่งมาสู้
มาสู้มาสู้คู่คู่ไอสัตว์ไปคู่ปะ
คู่ไรไม่มี
โอ้ย
เด็กเด็กเด็กมึงอะเด็กมึงอะเด็กมึงอะ
เออ
เฮ้ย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 
<laughs>
เออ
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โหเป็นไพ่ที่หน้าตาตึงมาก
บุรี บุรีบุรี
อือหือใจไม่มาแล้วเนี่ย อือหือแต่ละคน
ไพ่แล้วหน้าตาตึงมากอะบอกเลย
ไอโตะ
บวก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 เพื่อนบวก
ไอโตะ บวกแล้วนาย
บวกบวกบวกเอาบวกบวกบวก
บวกอะไรกันว่าสองคนนี้เอาบวก
อ่ะบวก
โอ้โหนายไม่บวกแล้วว่ะใจไม่มาว่ะ
อ่ะ
อ่ะต่ำต่ำต่ำ
อือหือมาโอ้โหแต่ละคนแม่ง
ได้ครับได้ครับได้ เออเสียบกันได้เอา
แม่งเอ้ยเจอพี่แบงค์เข้าไป
ไอ้โตะไอ้ชั่วไอ้ชาติหมา
เออ
เฉย
เอาวะเอาวะเอา
เยี่ยมอ่ะต่ำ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 
ขอคู่ต่ำๆมั่งอ่ะเย
โอ้โห
่
เออ เออ
แม่งเอ้ยชีวิตพี่แบงค์จบแล้ว
ฉันเห็นฉากจบแล้วล่ะ
อะ
ไอ้กอนไม่ triple แน่
โอ้ช่างแม่ง
ไม่ได้
เออ
แม่ง
แม่งเอ้ย
เนี่ย
แม่งเอ้ย
โอ
ลงมาพอดีเลย
พอ้ดีอะอะไรไม่พอดีแล้วเนี่ยชีวิตแม่ง
อืม อืม
บัดซบ
แม่งเอ้ย
เออ เอาผ่านผ่านผ่าน
ผ่าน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 เออชีวิตแม่งบัดซบมาก บอกเลย
แม่งเอ้ย
โอ้โห
โอ้โหจบแล้ว
จบแล้ว
แม่งเอ้ย
โอ้โห
เป็นสลามจนได้
เย้เป็นจะลับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไร
คู่ใช่ไหม
อะไร
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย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 พี่กิฟต์ยังไงเออ
เอ้ยชิบหาย เกบุรีใจร้าย
รู้ไหมไพ่ฉันน่ะคืออะไร
คู่ทั้งหมดแน่เลยแม่
ทุกอันคือคู่ทั้งหมด
นั่นไง
เออ
จบเลย
เออ
คิดจะแข่งคู่กับฉันเหรอ
จบเลิกคุย
เย้
เลิกคุยเลิก
กดเพื่อน
เฮีย
แล้วก็กด
โอ้กูอยู่กับฟรานซิโก้แล้วเมื่อไหร่แม่งใจไม่มาเลย
อย่างไว ต่อกรกับไอโตะโอเคก็ยังดีวะ
<laughs> ก็ยังดีกว่าไอ้ครูใช่ไหม
เออต่อของกูนี่ปวดหัว
แล้ว แสดงว่าฝั่งพี่กิ๊ฟกับฝั่งไอ้โตจะเห็นว่าผมเป็นเกี๊ยวกุ้งหันทางอื่นใช่ไหม
เปล่าก็หันทางนี้อะ
หันทางไหน
คือตอนนี้กรอยู่บนหัวพี่พี่อยู่ขวาล่างจากในจอพี่อะนะ
ขวาล่างเหมือนกัน
เออไงหันเอาหันไปทางเดียวกับพี่ใช่ไหม
อืมใช่ใช่ ทุกคนเป็นคนกันหมดมีคุณครูเป็นแว่นตาอยู่คนเดียวเว้ย
แว่นตาว่ะ
โอ้โหคุณครู
ก็เป็นแค่ยาจกธรรมดาที่เดินผ่านมา
เออ
แม่งเอ้ยยอมเหรอยอมเหรอบวก
ไพ่ฉันมีแต่ตำตำมา ตำตำมาตำตลอดเลยอ่ะ
โอ้โห
เฮ้
อือหื
ย
อ
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เขาไม่มี triple น่ะ
อ่าครู
โอ้โหเล่นอย่างนี้บวกเลยปะล่ะ
เอาไปดิ
โอ้ยสัตว์ยอม
ยอม
ไม่มีการสูงสูงเลยอ่ะ
กู้เพื่อนกู้
เฮ้ยกู ในฐานะกูเว้ยให้มึง
โอ้ยสัตว์ให้อะไรกูมาเนี่ย
สวนทาง
โอ้จบละชีวิตจบละ
ในฐานะเพื่อนรักเว้ย มิตรภาพนี้จะไม่มีวันลืมเลือน
ผ่าน มิตรภาพมึงคือกดผ่าน นั่นไงจบแล้ว อืม
อ่ะผมให้
ขอคู่หน่อยฮ่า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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้มันไม่ผ่านไม่ผ่าน
มิตรภาพจะไม่มีวันลืมเลือนเว้ย
ไปก่อนไปคิงไป
เฮ้ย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 ใครยอมใครยอมใครยอม
ผ่าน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 
เออเล่นคู่จัด
สัตว์เอ้ย
เออ
ทำดีทำดีทำดี
ไม่มีลง
คุณครู คุณครูพลิกให้ผมไปอีกรอบได้ไหม
ไม่มีอ่ะ
อ้าวชิบหายแล้ว
โอ้โหแต่ละคน โอ้โหใจไม่มาแล้ว
กูไม่น่ารีบลงคิวเลยแม่งเอ้ย
อะไรนะเป็นคิง
เพื่อนเอ้ยใจไม่มาเลย
ไอสัตว์มึงลงมา
พี่กิฟ
อะไรล่ะจ้ากร
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
อยากจะบอกว่าไม่น่ารีบลงไอ้ไพ่เมื่อกี้เลย
จบแล้วก่อนลูกหัวก่อน
ฐานะที่กูเป็นเพื่อนมึงเว้ย เอาไป
โอ้ยสัตว์จังไรคุย
ขอบคุณครับ เพราะ
มึงคุยอะไรเนี่ย
มัน พี่กิฟพี่กิฟถ้าเกิดผมไม่ลงคิวนะป่านนี้ไอ้สองรอบสองใบที่พี่ลงไปเมื่อกี้เสร็จผมละแม่ง
โอ้
เอาห้าไป ตัวห้าไป แล้วใครเอา
เก่งมากเลย
แล้วใครเอาอันนี้มาให้กูวะ
เอของเรา
เออเออมึงจะไปบอก
โอ้ยสัตว์แล้วมึงลงเอเลยนะพอกูบอกเอเนี่ย
มันมีอยู่ตัวเดียวไอ้กูก็ต้องลงตัวเดียว
การ์ดโหดไม่อยากใช้ว่ะเอาจริงๆ
อยู่ที่พี่กิฟต์อะสองประมาณสองสามใบ
turn แรกไม่ยอมไม่ยอมเว้ยโอ้โห แม่งเริ่มมาก็ลงโหดเลย
สู้ไว้เพื่อน
อือหือคนเรา อือหือคนเรา
นี่ไง
คนเราบางทีแม่งก็ต้องลงอะไรที่มันเสี่ยงตายกันบ้าง
โอ้ยสัตว์
เลยสัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยเอ้ย
คู่แล้วเพื่อน
อย่าคิดว่าจะชนะนะ
คู่แมวอะไรไหม
เอ้าก็เลยคู่ไงเนี่ย2 4 6เนี่ยคู่
มันไส้แม่ง บวกแม่งเลย
มีไหม
โอ้โห สุดยอด แม่งไม่มีสักระใบ
คู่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 
คู่เฉย
คู่อะไรวะไปถามไอ้กรนุ่น
อ่ะ9 2 4 6 8เออไม่ใช่นี่ขี้
แม่งเอ้ยมันไส้บวกแม่ง
พี่กิฟพี่ขอบพระคุณว่ะ
จบแล้วจบแล้วชีวิต
ยังไม่อยาก นี่พวกแกไม่มีการ์ดคู่กันเลยนะแม่เนี่ย
บอกให้ลงคู่แม่งไม่ลงเนี่ย
มีเราต่อไปผมลงให้ก็ได้
ดีดีดี
อ่ะคู่ไป
โอ้
ดูดีดูดี
โอ้โห
ตาย
คู่คู่เพื่อนคู่
คู่คู่คู่ อ้าวเงียบ เฮ้ย
ถึงกับช็อก
คู่บ้านคุณนะเนี่ย
คู่บ้านใครวะ ไอโตะนายคิดว่าการ
แต่ว่าถ้าฉันโดนล้มคิงก็
ไอโตะนายมีการ์ดปรับกูได้ไหม
มีห้าไอ้เหี้ยคู่อะ
เราพลาดแล้วเราทำอะไรลงไปเนี่ย
จบแล้วเนี่ยชีวิต เฮ้ย
เอ้ย เราจะเก็บการ์ดได้ไม่ทำอะไร มัวแต่ กดถัดไปถัดไปถัดไปลืมไปว่าตัวเองไม่คิงอยู่แม่งเอ้ย
ดีเพื่อน
เมื่อกี้ก่อนรู้ไหมพี่มีอะไรอยู่
มีอะไร
2 3 ใบ
3 ใบ
ไม่ได้ลง
อยากจบแล้ว
ไม่ได้ลง เพื่อ เก็บการ์ดไว้ทำอะไรเนี่ย เหมือนคนเก็บเงินเว้ยอันนี้ต้องบอกเหมือนคนเก็บเงินที่แบบว่าตายไปเงินไม่ได้ใช้นะ
ลุงนี้เอาแพงกว่านี้ดีกว่า
อุ้ย
อะไร ตี
ลงปุ๊บ
ตีลงอะไรนะ
เราขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแล้วค่ะดูค่ะ